เย้สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Live at G ครับเจอกันอีกแล้วเป็นประจำนะฮะจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้ครับ6โมงถึง2ทุ่มแล้ววันนี้วันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ก็จะเจอกับผมโตโต้และ VJ ขลุ่ยเป็นประจำและ
ใช่ครับ
อีกหนึ่งหนุ่มที่ช่วงนี้
ฮะ
นะโอ้โหมารับเชิญบ่อยๆนะทำให้สาวๆหลายคนชื่นใจเลยเดี๋ยว VJ เซเลบของเรา
เป็นการเพิ่มเรตติ้ง
VJ รุจครับผ
สวัสดีครับ
ม
สุภรุจเตชะตานนท์นะครับอยู่กับเราทุกวัน
แต่ผมสงสัยนิดนึงนะฮะพี่โตโต้พูดอย่างนี้คือเบื่อผมหรือเปล่า
ครับ
บ้ามีรุจเนี่ยทำให้เราสนุกมากขึ้นใช่
จริงเหรอฮะ หรือว่าทำให้มันมั่วมากขึ้นหรือเปล่า
ดูตาพี่เขาสิ
เฮ้ยบ้าเฮฮาออก
แต่
นะ
หน้าตาไม่ได้ไปด้วยนะ
ดีกว่าวีเจเซเลบคนอื่นเยอะ
ยังไงฮะ
นะรุจมามีความสุขแล้ว
อย่างใครบ้างพี่
เพราะรุจแบบว่าเป็นพิธีกรได้ด้วยไง
ครับ
โอ้ไม่จริงหรอก
แต่รุดคล่องนะ
ใช่
นะครับ
จริงๆนำเสนออะไร
คล่องกว่าเราอีกนะบางที
นะบางที
ใช่ตรงนี้ต้องน่ากลัวล่ะเราต้องพัฒนาตัวเอง
ว้าย
นะครับมาย้ำช่องทางสื่อสารกับเรากันหน่อยแล้วกันอยากจะพูดคุยกับรุจก็ส่งมา
เอาล่ะ ครับ ใช่แล้ว
SMS ครับ 4242666 นะครับรวมถึงโทรศัพท์โทรมาได้ครับ
ครับ
026658288 ถึง 9 นะครับยังมีน้องศักดิ์รับโทรศัพท์อยู่เหมือนสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ นี่แหละ วันนี้ผมได้เห็นหน้าของน้องศักดิ์แล้วนะครับ
เป็นไงครับถูกใจไหม
หน้าตาเขาดูแปลกตากว่าคำว่าชื่อศักดิ์นะ
คือจากที่เราเล่นไปเล่นๆมันกลายเป็นเรื่องจริงจังใช่ไหมแล้วเขาก็มาถามนะ
ใช่ใช่จริงๆผมว่า
ครับ
ครับ
ว่าตกลงหนูจะต้องรับสายแล้วบอกว่าชื่อศักดิ์ใช่ไหมคะ
พอหนูตกลงเป็นผู้หญิง
แต่ไม่เป็นไรครับอยากจะรู้ว่าเขาเป็นใครก็เดี๋ยวโทรเข้ามาดูนะครับจะได้ยินเสียงนะฮะครับผม
รวมถึงนะครับ facebook.com/gmmmusic ด้วยแล้วก็ดูไลฟ์ทางหน้าเพจ www ได้นะครับ gmmmusic.com/live ด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ วันนี้ยังถือว่าเป็นวันที่อยู่ในช่วง long weekend อยู่นะเพราะว่าใครหลายคนก็ลาพักร้อนแถมไปเลย
ครับ ครับ
ช่วงนี้ถนนโล่งเลย
โอ้
มาก
นะฮะ
สบายมากนะครับเดี๋ยวนี้ผม
ครับผม
มาแกรมมี่นี่คือแบบแป๊บเดียวเดินมาก็ได้นะครับ แล้วมันเกี่ยวอะไร
อ๋อโอ้โห ดูไวขนาดนั้นเฮ้ยแต่ว่าโล่งมากจริงโล่งมากจริงเพราะว่าปกติผมขับจากบ้านฝั่งธนมาที่นี่เนี่ย
เอางี้ดีกว่า ถูกต้องถูกต้อง
ครับอื
จะใช้เวลาอย่างต่ำคือชั่วโมงครึ่งแต่วันนี้
ครับ
ม
ขับมา แป๊บเดียวนะประมาณ4 ชั่วโมงกว่า
มันเรื่องตรงไหน
เพราะมีคนบ้ามลงมายืนฉี่ในถนนรถติดเละเลยทีเดียว
เอ้ย
เอางี้ดีกว่านะครับวันนี้นะฮะเราจะมีเรื่องราวสำคัญนะครับเป็น
ครับ ครับ
premiere นะครับกับ MV นะครับของเพลงนี้ต้องบอกว่าพวกเราชอบมากเพลงหนึ่ง
ว้าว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 
ก็คือเพลงที่ชื่อว่ายิ่งไม่รู้ยิ่งต้องทำนะครับนี่เดี๋ยวเรามีให้
นี่
โอ้นี่
ดู
คือเราได้ดู teaser มาตลอดทั้งสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็พี่
ถูกต้อง
ครับ
ป๊อปก็เข้ามาเป็น VJ Celeb มาแนะนำคร่าวๆแล้วอีกต่างหากครับวันนี้
ครับ แต่วันนั้นก็ไม่ได้ดูเพราะว่ายังไม่มาแต่วันนี้นะจะเป็นวันแรกนะครับที่ทุกคนจะได้ดูพร้อมกันทั่วที่แรกนะครับใน
ใช่ ใช่
ทั่วจักรวาลเลย
จักรวาลนี้
ถูกต้อง
นะครับ
ไหนๆก็ว่าเรื่องของ
ฮะ ครับ
ไหนๆก็ว่าได้เรื่องว่าที่เราจะได้ดู premiere เป็นครั้งแรกเพลงของพี่ป๊อปเพลงนี้เพราะฉะนั้น
ครับ
ครับ
เนี่ยเรื่องราวนี้จะขยายมาเป็น topic ในวันนี้ที่จะ
เอาอย่างนั้นเลย
ครับ
แจกเสื้อด้วย
คือวันนี้นะฮะต้องบอกว่าเสื้อของผมนี่นะฮะ
นะฮะ
อะไร
ครับ
ไม่ใช่เสื้อผมสิ
แอมลงหัวลิ้นแข็งไป
เย็น
เสื้อ
หมด
มาก
ของเราในวันนี้นะนอกจากจะมีลายเซ็นของรุจแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ยังมีลายเซ็นของขลุ่ยของพี่ขลุ่ยนะครับอยู่ที่อกด้านซ้ายด้วย
หรือว่าถ้าเป็นภาษาสุภาพคือขุยเซ็นอยู่ใต้ราวนมซ้ายนั่นเองนะฮะ
ผมเซ็นตำแหน่งเดียวกับหัวใจ
โอ
จะได้เข้าไปอ้ยู่ตรงจุดนั้นนี่เขามีความหมาย
อ๋อจะเข้าไปอยู่ในหัวใจของ
ของคนที่ได้เสื้อนี้ไป
ผู้ชมใช่ไหม โอ้แต่
ครับ
นะครับ
ผมว่าตรงจุดนั้นเป็นจุดแรกเลยที่คุณผู้ชมซัก
<laughs>
ขยี้ดอกแรกก็ตรงนั้นเลย
topic ของเราว่าไงครับรุจ
ครับ topic ของเราในวันนี้นะครับ ยังไงครับพี่โต
เรื่องอะไรที่ยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องทำครับ
โยนกัน
คุณมีเรื่องอะไรที่ยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องทำส่งกันมาได้เลยนะฮะ
ครับ
4242666
ยกตัวอย่างหน่อยดีกว่าเรื่องอะไรที่ไม่รู้แล้วเราต้องทำ
มีไหม อย่างผมอย่างเงี้ย
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับชายรักชายเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลยเพราะผมเป็นผู้ชายแท้ๆ
อยาก จะทำเหรอฮะ
ก็ลองดู
<laughs>
เอ๊ะมันยังไงกันนะอะไรอย่างนี้
เอ้ย
ผมว่ามันอยู่ทางนี้ดีกว่า <laughs> ไม่ค่อยแน่ใจ
อันนี้ตัวอย่างไม่ดีลองยกกันมาดิลองยก
แน่ อ่าฮะ
สำหรับผมนี่
กันมา
ครับ
ผมว่าชีวิตคนเนี่ยนะมันต้องมีเรื่องที่ไม่รู้เยอะคือเราต้อง
อืม
โอ้เพียบเลย
เรียนรู้ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ
ถูก เหมือนพระท่านบอกว่าเราควรทำตัวให้เป็นน้ำครึ่งแก้ว
เรื่องอะไร
ครับ
ใช่คือพร้อมที่จะรับอะไรใหม่ๆเสมอ
อีกครึ่งหนึ่งจะได้ใส่น้ำแข็ง
ครับเพราะฉะนั้น
อืมนะ
ร้อน
นะฮะเราจะต้องเรียนรู้เสมอนะครับเรื่องไหนที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญกับชีวิตเรา
จะได้ใส่โซดาด้วยไม่ใช่ อ่า
เราก็ต้องศึกษาแล้วก็ค้นคว้า
ใช่
คือเราไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น
ดูดี ครับผม
นะครับอย่างเช่นผมเนี่ย
ยังไงฮะ
ห้องน้ำเนี่ยควรจะต้องล้างให้สะอาดอยู่เสมอ
เพราะอะไรครับ
ทำไมฮะ
เพราะเราไม่รู้ว่าจะมีใครมาห้องเราเมื่อไหร่
โอ้โห
อะไรอย่างนี้ เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบแม่จะมาห้องเมื่อไหร่จะได้แบบว่า
เอารวมกับเรื่องของผมด้วยไหม
อ๋อ
ครับ
เป็นแบบไม่รู้ว่าชายรักชายเขาเป็นยังไงก็ยิ่งต้องทำ ผสมกันเป็นเรื่องเดียวเลยล้างห้องน้ำรอไปเลย
เดี๋ยวผมเตรียมสบู่ให้ด้วยอะ
โอ้ยไปกันใหญ่อ่ะส่งกันเข้ามาแล้วกันนะครับ 4242666นะครับมาชิงเสื้อกัน
ครับ เอาหิวแล้วนี่หิวนี่
โอเค
หิวเลยพูดเรื่องห้องน้ำไม่คุยหิวเลยส่งกันเข้ามาได้ครับข้อความไหนโดนใจทีมงานแล้วก็โดนใจเราสองคนนะโตโต้และ
ไป ครับ
ครับ
คุยรวมทั้งวีเจเซเลบของเรานะฮะวี
ครับ
ถูกต้อง
เจรุจมากที่สุดก็รับไปเลยเสื้อยืดพร้อมลายเซ็นของพวกเราเฉพาะมีลายเซ็นของรุจอยู่ด้วยเสื้อยืด
ถูกต้อง
GMM Music ของเรานั่นเองครับ
นะครับอ่ะนะครับเข้าสู่ช่วงประจำของเรานะครับนั่นก็คือ
ส่วนตอนนี้มาเข้าสู่ ถูกต้อง
MV Vote ครับผม
สนับสนุนโดย ดอกจัน 123 แกรมมี่
เย้ MV Vote นะครับธีมของเราในวันนี้นะครับเพลงละครที่คุณอินอยู่ในตอนนี้ครับมีเพลงอะไรบ้างไปดูกันครับ
เหตุการณ์นี้ถ้าจะบอกว่ารักเธอไหมก็รักแต่จะบอกว่ารักเขาไหมก็รัก แต่จะบอกว่าตัวฉันเองก็ลำบากไปถึงหัวใจ เมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก ราวกับคลั่งไป ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย
ให้หยุดรักเธอทำอย่างไรให้หยุดหายใจยังทำง่ายกว่าหัวใจฉันมีปัญหาไม่ยอมเชื่อฟัง สนับสนุนโดยดอกจัน123แกรมมี่ได้หมดเลย
โอ้
โอ้
ย
ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เพลงละครนี่ศิลปินของเราไปเยอะมากเลยนะฮะแล้ว
แน่
ใช่
ก็ต้องบอกว่าส่วนมากจะเป็นวงร็อก
แล้ว ครับ อื
ทำไม
ม
นี่ถ้าเคลียร์ไม่ไปเมืองคุณแพทไม่ไปเมืองนอกนี่ก็เป็น
ก็มีอยู่ในตัวเลือกแล้ว
เบอร์วางต้นๆอยู่แน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือ
นะครับ
ภาพและเสียงเขาไปด้วยกันละมั้ง
อืม
นะครับเพราะว่าพอละครเรื่องราวที่มันโดนใจคนที่เขาชมอยู่ทางบ้านเนี่ย
ครับ
ครับ
เพลงเขาก็จะคอยอินเสิร์ตเข้ามาในช่วงต่างๆช่วงที่มี
อ่า
อืม
ความรักช่วงที่ทะเลาะกันช่วงที่
ครับ
ครับ
ลุ้นว่าเขาจะได้กลับมารักกันไหม
ครับ
คือส่งเสริมเนื้อหาซึ่งกันและกัน
จนบางทีมัน จนบางทีมันอาจจะน่ารำคาญไปนิดหนึ่ง
อืม <coughs> ไม่ถึงขนาดนั้นครับคุณรุจครับใจเย็นครับผม
<laughs> โอเคแต่สุดว่าสุด
อ่า
<laughs> โอเค
ใจเย็นครับ
ก็เพลงละครช่วงนี้นี่เพลงเพราะๆมากมายนะครับที่เราเลือกกันมาให้ดูกันนะครับ
ครับ ถูกต้อง
MV1 ครับเขาที่เพิ่งเจอกับเธอที่มาก่อนจาก AB Normal นี่ประกอบเรื่องหงส์สะบัดลาย
ครับผม
นะครับ
นะครับ
MV2 ครับโหเพลงนี้คลาสสิกตลอดกาลไม่รู้ทำเป็นเวอร์ชั่น
อืม
cover เวอร์ชัน rearrange
หลาย
กี่หลากหลายเวอร์ชันแล้วก็
เยอะมาก
ฮะ
ไม่รู้นะฮะนี่เป็นเวอร์ชันของ
เพลงเขาดีไง
Instinct นั่นเองครับทำไมต้องเธอนะฮะต้นตำรับของพี่เบิร์ดครับเป็น
ครับ ใช่ครับ
อืม
เพลงประกอบละครไฟมานั่นเองฮะ
ถูกต้องครับแล้วก็
ครับ
MV3 นะครับกับอีกหนึ่งเพลงนะครับของพี่ๆวงกลานะครับ
อืม
หยุดหายใจง่ายกว่านะครับผมก็ต้องบอกว่าเพลงนี้นะก็เป็นเพลงประกอบละครนะครับเรื่องรักเกิดในตลาดสดถูกไหมใช่ไหมนะที่มาริโอเป็นพระเอกนะครับ
ครับ หยุดหายใจง่ายกว่า
ถูกต้องนะครับถ้าหากว่าชอบเพลงไหนนะครับแล้วอินอยู่นะฮะหรือว่าดูละครแล้วชอบ
ฮะ อืม
กับเพลงนี้นะครับก็ส่งเข้ามานะครับแล้วก็ท้ายรายการนะครับเราก็จะได้เปิดให้ทุกคนดูครับ
ครับ ใช่ครับ อืม
4242666 นั่นเองครับ
ส่งมาเยอะๆนะ
ก็พูดถึงเพลงประกอบละครอารมณ์ประมาณนี้นะฮะ
ถูกต้อง
ครับ
ก็จะค่อนข้างได้เปรียบกว่าซิงเกิลทั่วไปด้วยนะ
อืม
ใช่ใช่
ครับ
เพราะว่า มีภาพขึ้นมาเต็มเรื่องเลยไง
ใช่แล้วก็มีมหาชนได้ฟังเยอะนะครับ
ใช่ คือคน มันเป็นหลักจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะคือว่าถ้าคนจะติดกับเพลงมากๆเนี่ย
ครับ
ครับ
ฮะ
จะมีภาพในหัวเสริมเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นเขาถึงตัดมาเป็นซิงเกิลแล้วทำเป็นมิวสิก
อ่า
ครับ
วิดีโอนั่นเอง
ใช่แล้ว
นะฮะแต่ว่าอย่างเงี้ยพอเป็นละครเนี่ยโอ้โห
ครับ
เพลงจะครอบทั้งเรื่องเลยฮะพอเพลงขึ้นมาก็จะนึกถึงจุดต่างๆที่เขาชอบในเรื่องก็
ครับผม
คือมันทำให้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพลงแบบนี้ได้แล้ว
ทำให้
ครับ
ก็สะท้อนชีวิตเราได้ง่ายด้วยอะไรอย่างนี้
ถูกต้อง
อือฮึ
ใช่ไหมฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของครับเพลงประกอบละครเจ๋งๆแบบนี้นะฮะกับบริการดีๆแบบนี้เลยครับดอกจัน123แกรมมี่ได้หมดเลยนั่นเองนะฮะ
ครับ อืม ครับ
ไม่ใช่แค่โหลดเพลงอย่างเดียวครับคุณยังมีโอกาสได้ LED 32 นิ้วอีกต่างหากด้วย
ว้าว
แล้วช่วงนี้ขอแนะนำเลยครับบริการดอกจัน123แกรมมี่ได้หมดเนี่ยช่องทางการดาวน์โหลดทุกเพลงใหม่เพลงฮิตของศิลปินแกรมมี่ที่คุณชื่นชอบครับดอกจัน123เบอร์เดียวดาวน์โหลดได้ทั้งเพลงรอสายเพลงเต็ม MV และริงโทนครับ
ใช่แล้วครับต้องบอกว่าการโหลดเพลงนะครับต้องบอกว่ามันสำคัญมากตรงที่ว่า
อ่ะฮะ อืม
เราสามารถที่จะได้เพลงเพลงนั้นที่เราชอบนะครับมาไว้ในโทรศัพท์มือถือของเราได้
ครับ
โอ้โห
นะครับแล้ว
ดูสิ
อืม
ล่าสุดนะครับเราจะมีเขาเรียกว่าเป็นแบบ ไม่อั้น
ครับ
นะครับด้วยการสมัครบริการนะครับแพ็กเกจพิเศษนะครับเพียง 29 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับเราก็จะได้
อือฮึ ว้าว
MV นะครับเพลงเต็มหรือว่าริงโทนมาไว้ในเครื่องของเราได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้เยอะมากนะครับจะเอากี่เพลงเอามาเลย
แล้ว เอาดู
นะครับผม
โอ้เป็นบุฟเฟ่ต์เลยนะ
ราคาสบายกระเป๋าด้วย
ถูกต้อง
คุ้มมากนะครับ
จัดเลยเดียวใช่
แล้วก็พิเศษสุดๆนะครับสำหรับผู้ชมรายการ Live at G ครับดอกจัน123แกรมมี่ได้หมดเลยนะครับกิจกรรมดีๆตลอดทั้งเดือนนี้นะครับเรายังคงแจกนี่เลย LED 32 นิ้วนะครับแจกจริงทุกสัปดาห์นะครับง่ายๆเพียงคุณโทรไปที่ดอกจัน12333นะครับให้โอเปอเรเตอร์ช่วยโหลดเพลงให้คุณนะครับร่วมสนุกกันได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับใครที่โหลดเยอะที่สุดก็เนี่ยครับลุ้นไปเลยครับ
ครับ
LED 32 นิ้วนะครับยังไงก็ติดต่อสอบถามนะครับรายละเอียดได้ที่ดอกจัน12333นะครับขอบคุณดอกจัน 123แกรมมี่ได้หมดเลยด้วยนะครับกับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ
ใช่แล้ว ครับผมนะครับ
ฝากเน้นย้ำอีกนิดนึงด้วยละกันนะฮะ
ครับ
อืม
สำหรับใครที่จะโหลดเพลงครับต้องโหลดโดยการโทรไปให้โอเปอเรเตอร์เขาโหลดนะ
ครับ
ใช่
ไม่ใช่ว่าจิ้มโหลดผ่านมือถือแล้วที่ทำกันเป็นประจำแล้วโทรออกไม่ใช่นะฮะก็คือ
ใช่แล้ว ถูกต้อง คือต้องโทรไปที่โอเปอเรเตอร์นะครับ
ดอกจัน123แล้วก็33นั่นเองครับแล้วก็ให้โอเปอเรเตอร์เขาโหลดแล้วคุณก็จะเข้าสู่โปรแกรมโหลดเยอะก็มีลุ้น LED
นี่ครับ LED ตัวนี้เลยนะครับ
เนี่ย
นะฮะ
เก๋ไก๋มากนะครับ
ไหนๆก็พูดถึงเรื่องของการดาวน์โหลดแล้ว
อืม
ถูกต้อง
อีกหนึ่งเพลงนี้ที่จะเอามาให้ได้ชมกันครับก็โอ้โหยอดดาวน์โหลดสูงมากๆครับดาวน์โหลดดีกว่านะดาวน์โหลด
อ่ะฮะ ครับ โอ้โห ดาวน์โหลดครับดาวน์โหลด
ดาวน์โหลด
<laughs> ลิ้นแข็งจริงนะ
ครับ
เพราะว่าคือเมโลดี้เขาสวยตั้งแต่เสียงเปียโนกิ้งแรกที่ขึ้นมาแล้ว
อ๋อ
เพลงนี้แบบว่า
<laughs>
ฝังอยู่ในหัวผม
คือทั้งดนตรีทั้งเมโลดี้
มาหลายสัปดาห์แล้วยังเอาไม่ออกเลย
แล้วก็เนื้อเพลงมันเป็นอะไรที่แบบจริงใจมากฟังแล้วแบบ
ใช่
เข้าใจง่ายโดนใจ
เพลง
ครับ
นะครับ
ที่เราพูดถึงคือเพลงตั้งใจของพี่เอจิรากรนั่นเองครับ
อือฮึ
ว้าวว้าว
เพราะฉะนั้นไปชมกันดีกว่าฮะเพลงนี้ครับ
นะครับ <laughs> ตั้งใจครับ